สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kingfa star bushostess ในช่วง Make Up วันนี้กิ่งฟ้าจะพาทุกคนนะคะ มาแต่งหน้าในลุคโทนเกาหลีค่ะทุกคนก็เหมือนที่ใส่ชุดวันนี้นะคะ ก็คือเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ snow snow ถ้าเป็นเกาหลีจะต้องแบบว่ามีเอ่อหิมะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ประเทศไทยก็จะเป็นแบบว่าลมหนาวนิดนึงเนาะวันนี้กิ่งฟ้าก็เลยจะมาแต่งหน้าในลุคเป็นเทรนด์ลมหนาวก็คือลุคเกาหลีของกิ่งฟ้านะคะ มาดูกิ่งฟ้าว่าจะแต่งออกมาเป็นยังไงบ้างอุปกรณ์ก็จะมีแบบเมคอัพก็เป็นเอ่อมีเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมารับชม kingfa star แต่งหน้าลุคเกาหลีกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องลงครีมบำรุงแล้วแต่ท่านผู้ชมของกิ่งฟ้าจะมีแบบครีมบำรุงตัวไหนบ้างที่ใช้หรือว่าเป็นสกินแคร์อะไรหลายๆตัวก็บำรุงใบหน้าไปก่อนแล้วก็จะมาลงรองพื้นตัวถัดมา ตัวถัดมารองพื้นกิ่งฟ้าก็ใช้ตัวเดิมนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปที่แล้วที่กิ่งฟ้าเขียนบอกว่าคลิป บิวตี้บล็อกเกอร์ หัดเป็น บิวตี้บล็อกเกอร์ ทุกคนไปดูได้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะใช้เป็นรองพื้นเหมือนเดิม ก็สามารถบีบใส่ตรงหลังมือได้ค่ะ แล้วเราก็แปะแปะอย่างนี้ เราก็ใช้มือเกลี่ยทั่วใบหน้าเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลย เน้นเหมือนเดิมนะคะทุกคนจุดด่างดำ จุดด่างดำเยอะตรงไหนเราก็ปกปิดได้เยอะตรงนั้นค่ะ คือครีมรองพื้นคือมันดีอย่างหนึ่งช่วยที่แบบว่าช่วยให้เราปกปิดจุดด่างดำหรือว่าเป็นแผลเป็นอะไรต่างๆบนใบหน้าของเราได้ทำให้ผู้หญิงอย่างเรามีความมั่นใจในการที่จะไป เปิดโฉมหน้าผิวกับ ผู้คนข้างนอกได้นะคะ เหมือนเราไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราก็สเต็ปแรกก็คือลงรองพื้นนะคะทุกคนเราก็จะมาเป็นลุคแบบสาวเกาหลีนิดนึงนะคะอันยังเซโยโยเซฮายอายเซโย พูดไม่เป็นแต่ก็อยากกระเดะจะพูดนะคะทุกคน Maybelline Fit Me นะคะทุกคนควบคุมความมันอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาตบหน้าได้เลย เนื่องจากคนเกาหลีนะคะทุกคนสาวเกาหลีเขาจะเปิดผิวหน้า คือเป็นธรรมชาติมาก แต่สำหรับผิวหน้าเราบางทีอาจจะแบบมีจุดด่างดำเราก็ปกปิดด้วยครีมรองพื้นก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครที่มีผิวหน้าที่สวยอยู่แล้ว หรือว่าผิวสุขภาพดีอยู่แล้ว เราก็สามารถลงแป้งพับได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงรองพื้นได้นะคะทุกคน บางคนอาจจะแบบว่าลงรองพื้นแล้วมีความรู้สึกว่าหนักหน้านิดนึงเนาะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนสำหรับลุคเกาหลีวันนี้นะคะ ก็จะแบบเน้นที่แบบบางเบาที่สุดนะคะทุก ตบหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนด้วยแป้งพับตัวนี้ค่ะ Maybelline Fit Me นะคะทุกคนก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะคะ ต่อมานะคะกิ่งฟ้าก็จะลงเป็น อาย อ่า อายแชโดว์นะคะทุกคนก็จะลงที่เปลือกตาเหมือนเดิม ก็จะเน้นเป็นแบบโทนส้มนะคะ ทุกคนก็จะเน้นเป็นสีนี้ ตัวนี้ใช้ดีมากอยู่กับกิ่งฟ้ามายาวนานนะคะทุกคน กิ่งฟ้าก็จะเน้นแบบว่าเปลือกตาเป็นออกแบบส้มๆนะคะทุกคนใช้มือได้หรือว่าเป็นใช้เป็นแปรงเกลี่ยตาได้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบออกโทนส้มๆ คือฤดูหนาวก็จะแบบว่า เอ่อ ดูแบบผิวมีออร่านิดนึง เหมือนเวลาแบบเราไปถูกสโนว์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราไปถูกลมหนาวอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราก็จะแบบว่า เออ มีความแบบแวววาวแบบเป็นลุคแบบเหมือนแพกุ้งอะไรอย่างเงี้ย เทรนด์กำลังมาแรง สีส้มก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน คือเราไม่เน้นมากวันนี้คือเราแบบเน้นธรรมชาติ สาวๆที่เป็นผิวแห้งนะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบมี เอ่อ ความ เอ่อ ทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นจะได้แบบไม่แห้งนะคะ สำหรับสาวที่มีแบบมีผิวมันนะคะ ทุกคนก็ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าป้องกันให้ผิวไม่มันได้นะคะ ทุกคนก็คือแบบไม่มีส่วนผสมของน้ำมันเยอะอะไรอย่างนี้ มันก็จะทำให้หน้าเราแบบว่า เอ่อ อยู่กับแป้งพับหรือว่าพวกครีมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยได้นานจะได้แบบว่าไม่มันหรือว่าเยิ้มได้นะคะ ขณะแต่งหน้านะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ ทุกคนเราก็จะปัดแก้มเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นสาวเกาหลีเบาๆ แก้มเราก็จะแบบปัดนิดนึงนะคะ คือไม่ต้องแดงมากนะคะ ทุกคนแดงมากก็จะเป็นแบบตูดริงอะไรอย่างเงี้ยเราปัดแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน มันก็จะมีอาการแบบเหมือนแบบแพ้กุ้งนิดนึงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบางเบานิดนึงนะคะ ตอนนี้เปลือกตาของเราก็จะเป็นสีส้ม อ่า เป็นสีที่แบบว่าดูแบบฤดูใบไม้ผลิหรือว่าเป็นฤดูใบไม้หนาวมันได้ทุกแนวเลยนะคะทุกคน ตามด้วยนะคะทุกคนกิ่งฟ้าก็จะลงลิปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยเขียนคิ้วหรือว่ากรีดอายไลเนอร์ตามอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เราเน้นที่เปลือกตาแล้วก็แก้มแล้วก็สีลิปนะคะทุกคน สีลิปของกิ่งฟ้านะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นออกแบบสีส้มๆนิดนึงค่ะ คือมีความรู้สึกว่าเออแบบมีความแบบส้มๆเหมือนมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีมิติอีกนิดนึงเนาะสำหรับสีที่มีอาวัยอายุเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักสามสิบอัพอะไรประมาณนี้ เราก็จะแตะบริเวณนี้ได้เลยค่ะ มีความรู้สึกว่า ดูมีสไตล์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทุกคนสีลิปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สาวๆก็ที่ดูอยู่ก็สามารถเอาไปแต่งตามได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบเออเทรนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแบบดูซีรีส์อะไรอย่างงี้ทุกคนตามด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมาเขียนคิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้า เพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นแอร์บัสโฮสเตสนะคะทุกคนกิ่งฟ้าก็จะต้องสวยเป็นธรรมชาติธรรมชาติลงโทษเสมอนะคะทุกคน คิ้วก็เขียนตามนี้ได้เลยนะคะ คือวาดหัวคิ้ว กรีดมา หางคิ้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน มันก็จะมีความรู้สึกว่าแตกต่างนิดนึง ตัวนี้คือเป็นคนที่คิ้วเล็กมาก ถ้าใครคิ้วเล็กนะคะ ก็สามารถกรีดให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเขียนให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะทุกคน อันนี้ก็ สีลิปนะคะทุกคน เราก็ตามฝั่งนี้นะคะ กิ่งฟ้าจะชอบใช้เป็นมือฝั่งนี้เขียนอีกข้างเหมือนกัน เพราะว่าไม่ถนัดฝั่งซ้ายนะคะทุกคน แล้วก็เขียนเหมือนเดิมฝั่งขวานะคะทุกคน เราก็จะได้คิ้วที่มีมิติมากขึ้น พอเราเขียนคิ้วเสร็จนะคะ กิ่งฟ้าก็จะใช้เป็นเสาเขียนคิ้วแบบนี้ คือมันจะติดทนมาก แล้วก็จะมีหัวแปรงอย่างนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นของเอสลี่นะคะทุกคน ก็เขียนดีเหมือนกัน พอเราเขียนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใช้มือ เกลี่ยตรงหัวคิ้ว ให้มันมีแบบมิติมากขึ้น แต่ถ้าใครจะไล่ดั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะไล่ดั้งให้ดูนะคะทุกคน สีไล่ดั้งกิ่งฟ้าก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะทุกคน จะเป็นของ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะให้ดูนะคะ กิ่งฟ้าจะไม่เอ่ยชื่อนะคะทุกคน ไล่ดั้งดูนะคะ ว่าจะโด่งขึ้นมาไหม มีมิติขึ้นมาไหม จะแบบเออเป็นยังไงเรียวอย่างเงี้ย เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้แบบศัลยกรรมดั้งมานะคะ ทุกคนจะแบบ ดั้งธรรมชาตินิดนึงเนาะ เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแบบเออศัลยกรรมนิดนึง เพราะว่ากิ่งฟ้ากลัวเจ็บเนาะ เราก็ได้เปลือกตาแล้วก็คิ้วปากแล้วก็บัสออนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตามด้วยอายไลเนอร์นิดนึงเนาะ สาวเกาหลีเราจะต้องเน้นแบบแค่หางตาพอ เราจะเน้นแค่หางตาพอนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะไม่กรีดทั่วลูกลูกกระเบ้าตานะคะทุกคน หรือว่าลูกตานะคะทุกคน หรือว่าหนังตานะคะ เราจะกรีดแค่ตรงนี้คือให้แบบมีความรู้สึกว่า ตาเรามันมีความเฉียบนะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเห็นได้เลย สังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ ของใบหน้าของกิ่งฟ้า ตอนแรกดูแบบเออ ดูแบบธรรมดามาก แต่ตอนนี้พอเราเริ่มแต่งแล้ว มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนสาวเกาหลีขึ้นแล้ว ไฮนี้ก็คือเป็นลมหนาวโชยมา ก็จะเป็นแบบสาวเกาหลีอย่างนี้นะคะ ทุกคน ตามด้วยนะคะ มาสคาร่ากิ่งฟ้าก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆกิ่งฟ้าจะมาพูดเรื่องงานดีกว่าเนาะ งานรถทัวร์เป็นยังไงบ้าง ทำงานรถทัวร์แบบว่า เออ เที่ยวได้ไหม ทำงานรถทัวร์มีวันหยุดไหม วันหยุดเป็นยังไง ทำงานรถทัวร์มีแฟนได้ไหม ทำงานรถทัวร์อยู่ยังไง ความเป็นอยู่ยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะมาทำคลิปแบบเป็น Talk of the Town กับท่านผู้ชมของกิ่งฟ้าดีกว่าเนาะ นี่เลยเสร็จแล้วนะคะทุกคน ลุคของกิ่งฟ้าวันนี้ก็คือลุคเกาหลีในช่วงฤดูหน้าหนาว เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อ ลุคกันดีกว่านะคะ ทุกคนอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เอาล่ะทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าก็มาแต่งหน้าในลุคเกาหลีให้กับท่านผู้ชมของกิ่งฟ้าดูแล้วเนาะ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะ กิ่งฟ้าจะได้ทำคลิปแต่งหน้าออกมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้ผมก็ประมาณทำแบบเป็นลอนอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคน คือมันเข้ากับเราทุกสไตล์เลยนะคะ ทุกคน กิ่งฟ้าจะให้ดูนะคะ วันนี้ชุดหน้าหนาวของกิ่งฟ้านะคะ กิ่งฟ้าไปซื้อมาที่ตลาดปัดนะคะ ก็จะเป็นแบบชุดอันยอง อันยองนิดนึงเนาะ ฮัทฮัทสปริตฮัทบิทจ้ะทุกคน กิ่งฟ้าไปแล้วนะคะทุกคน บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ